นี่แม่พลอยหรือหรือแม่พลุยเนี่ย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ผมมีเพลงนึงอยากจะมองร้องให้กับแม่พลอยได้ฟังมากเหลือเกิน หาก มีเงินเรื่องดีหรือฟ้า จะให้เรื่องดีหรือเปล่า พี่จะรีบมาเดี๋ยวนี้ แต่พี่นี้เกิดมาเป็นคนเกินหญิง เรียกขนมจีนบางปะอิน ได้แค่นี้แม่อย่าเคือง แม่พลอยคืนนี้มีใครมาเขียนที่มาด้วยไหมจ๊ะ กาลครั้งนั้นมีเป็นบ่าว หนุ่มติดตรึงหลงรักสาวงาม เมื่อคนนั้นก็ส่งเธอทุกยาม แต่ประเดี๋ยวยังก็หนาวบางไกล จะอย่างไรให้แม่ใจอ่อน เพื่อสะท้อนรักในหัวใจ ตอนสุดท้ายเอาขนมจีนให้ ต้องบรรจงคัดมาอย่างดี ขนมจีนแห่งบางปะอิน
ฟังดูขบขัน
อย่าเพิ่งติงในตำนานขนมจีนมีความหมายที่ซ่อนอยู่
ใครกันอยากจะรู้ฉันไม่อยาก
รับฟังเธอจงเห็นใจ เพราะรักเขาที่มีเธอขนมจีนขอเสียงกรี๊ดหน่อยพ่อ เพราะรักยิ่งยาวกว่าเส้นขนมจีน
ขนมจีนเส้นบางจะขาดตอนไหนก็ได้
เพราะเขาเหนียวกว่าใคร หญิงสาวฟังชายผู้คอยอธิบาย เหมือนเธอเข้าใจความหมายที่ให้ เธอรับจานที่เขาส่งมา ไม่พูดอะไร
ลงท้ายเธอผู้นั้นลองชิมหรือไม่
ฉันก็ยังเฝ้ารออยากรู้ เมื่อไหร ไว้ให้เธออยู่กับใคร ขอเสียงกับแม่พลอยของผมด้วยครับผม แล้วก็ ลูกสมุนทุกคนด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปเดี๋ยวไป ก่อนเลยต้องถามความรู้สึกว่า คิดก่อนไหมที่ ที่ที่จะมาทำอะไรแบบนี้
ถ้าคิดก็ไม่ทำอะค่ะ
นะฮะ
รีบปล่อยเข้าไปนะคะ เดี๋ยวฟ้องครูครูวรรณานะคะ
ครับผมก็ แนะนำตัวทีละคนแล้วกันนะครับผมว่าชื่ออะไรบ้าง นะครับผม ก็แล้วก็บอกด้วยว่ารับบทเป็นใครนะฮะความรู้สึกที่รับบทรู้สึกยังไงบ้าง
ชื่ออะไรคะ
วันนี้มีแฟนคลับส่วนตัวด้วยนะครับอ่ะคนต่อไปนะครับคนนี้ชื่ออะไรครับ
แสงดาวแห่งบ้านรักกันค่ะ
มีบ้านอยู่ด้วยนะครับผม อ่ะคนนี้คนนี้ครับ
ชื่ออายค่ะ พี่กันรู้จักอายไหม
มาเต็ม เธอมาเต็ม คนนี้ครับ
มาเองค่ะแฟนคลับแฟนไป
มีแฟนคลับมีแฟนคลับมีแฟนคลับ มีข้างแถวด้วย นะจ๊ะ คนนี้สำคัญไม่ได้ครับ สำคัญมากขาดไม่ได้แนะนำตัวเลยครับ
เชอรี่ค่ะ
เชอรี่ค่ะ รับบทเป็น
แม่พลุย
แต่เล่น อ่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึงครับ น่ารักมากเลย นะครับ ไหนใครไปดูสี่แผ่นดินบ้างครับผมขอเสียงหน่อย ชอบใครในสี่แผ่นดินเนี่ย เออถามทำไมวะเนี่ย ไม่น่าถามเลย อ่ะ ก็ ฮะ คุณเป็นอะไร นะครับ จบไปแล้วสี่แผ่นดินนะครับผมมาที่ตัว กันนภัทรดีกว่า วันนี้ก็มีอีกเพลงหนึ่งที่ เออเพลงอะไรวะ อ๋อเพลงนี้ชอบมากเพลงนี้ชอบมากร้องมาตั้งแต่ปีมาโวปีนู้นแล้วนะครับเป็นเพลงที่ความหมายดีมากเลยนะครับผมเอ่อ ยัง เอ่อถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะครับผมทุกวันนี้สองปีกว่าแล้วนะที่กันได้เอ่อเดินทางเส้นทางแห่งความฝันของกันมานะครับผมได้ทำงานในสิ่งที่กันรักมากมายมาถึงทุกวันนี้นะครับผมก็ดีใจฮะที่ที่มีทุกคนนะครับคอยร่วมทุกข์ร่วมสุขเอ้ยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะฮะ
อืมคือดูกล้องอยู่เห็นไหมเขาดูในจอ
จบ นะครับดีใจมากๆเลยแล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะ ร่วมเดินทางสายนี้กับกันไปอีกนานแสนนานเลยใช่ไหมครับ เสียงเบามากเลยขอขอบคุณมาก นะครับผมเพราะว่าเราจะบอกว่าเส้นทางของกันเนี่ยนะฮะ ที่กันพอจะรู้มาเนี่ยนะครับยังยังมีเส้นทางอีก อีกไกลพอสมควรเหมือนกัน นะฮะแล้วก็แล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคน ไม่ร่วมเดินทางกับกันเนี่ยกันกันคง ไม่มีพลังที่จะเดินต่อไปได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนสำคัญมากกับตัวกันนะฮะ จริงๆจริงๆเราพูดจริงๆคือกัน ทุกวันนี้ที่กันทำงานได้ที่กัน มีพลังขับเคลื่อนทุกวันตื่นออกจากบ้านแต่เช้าไปทำงานนะครับผมแล้วก็ ต้องทำในสิ่งที่บางทีเราก็เหนื่อยแล้วก็บางทีเราก็แบบเฮ้ยมันมันเยอะไปหรือเปล่า
อ่ะรักจ้า
แต่ว่าพอ พอได้เห็นทุกคนวันนี้แล้วได้เห็นทุกคน ที่คอยให้กำลังใจกันตลอดมาแล้วมันมันหยุดไม่ได้ครับมันมันต้องทำแล้วก็มีความสุขด้วยที่ทำเพราะว่าเราทำเรารู้ว่าเราทำไปเพื่อใคร เราทำไปเพื่อใครกันเรารู้นะครับ
จ้ารักจ้ารักจ้า
ทุกคนอาจจะเห็นเป็นเรื่องตลกนะครับ แต่กันก็ตลกด้วยนะฮะ มันขอนั่งยันนอนยันเหยียดยัน ถีบยันเลยก็ได้ว่า กันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีทุกคนครับ เพลงนี้ขอมอบให้กับอุปสรรคขวากหนาม ทุกอย่างนะครับที่ทำให้เราต้อง ผิดใจต่อกัน
โอ้ย
นะครับผมอุปสรรคที่ทำให้เรา เ, เดินทางไปข้างหน้าได้อย่างไม่สะดวกนะครับผมไม่เป็นไรครับขอแค่เรามั่นใจและก็เชื่อใจในคนที่เรารักนะครับเราจะผ่านอุปสรรคทุกอย่างไปได้อย่างราบรื่นกับเพลงนี้ครับไม่มีตรงกลางครับ
มาบอยนี่เหลือสิบสี่นาทีเองหมดละ
จะบอกอีกทีว่าฉันรักเธอ จะบอกให้ฟังว่าฉันค้นเจอความหมายของการมีชีวิตอยู่ เพราะรู้จากเธอไม่ใช่ใคร จะบอกอีกทีถ้าไม่เชื่อกัน จะบอกให้รู้ว่าความสัมพันธ์เธอนั้นเป็นที่หนึ่งเหนือผู้ใด และไม่มีใครนอกจากเธอ ยังกลัวกับคนที่เขามานินทา ยังกลัวว่าในแววตาฉันมีใครเชื่อในรักเราเชื่อในหัวใจที่ฉันให้เธอได้ไหม ใครจะพยายามสร้างระหว่างเรารู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้ จะมีต่างที่เหลือว่างเพื่อใครถ้าใจเรายังผูกกัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอนรู้ไว้นะทุกครั้งฉันนอนหลับตาฝันเห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนานจนถึงวันที่ฉัน แต่งงานกับเธอ ขอเสียงดังๆหน่อยนะครับผม ไม่มีตรงกลางให้ขั้นระหว่าง จะผิดระแวงกันทุกวี่วัน นั่นมันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์เป็นเราที่ดูจืดจางหายไป แค่ไว้ใจกันให้เธอ ยังกลัวกับคนที่เขามานินทา ยังกลัวว่าในแววตาฉันมีใครเชื่อในรักเราเชื่อในหัวใจที่ฉันให้เธอได้ไหม ใครจะพยายามสร้างระหว่างเรารู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้ จะมีต่างที่เหลือว่างเพื่อใครถ้าใจเรายังผูกกัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอนรู้ไว้นะทุกครั้งฉันนอนหลับตาฝันเห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนานจนถึงวันที่ฉัน แต่งงานกับเธอ ใครจะพยายาม จะไม่มีโอกาสที่เหลือว่างเพื่อใครถ้าจะต้องมา แต่งงานกับเธอ